iPad ได้เริ่มเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2010 ที่สหรัฐอเมริกา โดยสตีฟ จ็อบส์ได้สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนทั่วโลกค่ะ iPad ก็คือแท็บเล็ต PC ที่ไม่มีเมาส์ ไม่มีคีย์บอร์ด ทุกอย่างทำบนหน้าจอทั้งสิ้น ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงาม น้ำหนักเบา พกพาง่าย ทำให้ iPad เป็นที่นิยมในปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาดูการใช้งาน iPad กันนะคะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ลงบนหน้าจอ iPad แล้วไอคอนเหล่านั้นก็จะมาอยู่บนหน้าจอเหล่านี้ค่ะ หากจะเลือกใช้ไอคอนไหนแอปพลิเคชันไหนนั้นก็ง่ายมากค่ะ เพียงแค่ใช้นิ้วคลิกไปเบาๆค่ะ อย่างเช่น Facebook นะคะ แค่นี้เราก็ได้ Facebook ของเราแล้วค่ะ จะเลื่อนขึ้น หรือเลื่อนลง ก็ทำได้โดยง่าย จะเข้าไปคลิก แชร์ คอมเมนต์ หรือส่งต่อเพื่อนๆ ก็ทำได้อย่างง่ายดายค่ะ แล้วเวลาจะกลับไปสู่หน้าจอปัจจุบัน ก็กดไปที่ปุ่ม Home ค่ะ เบาๆตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณก็สามารถเลือกใช้แอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอเหล่านี้ได้โดยง่าย อาทิตย์หน้าเรามาติดตามเทคนิคการใช้งาน iPad กันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ